สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านพังน้องใหม่น้องกันเกรานะคะวันนี้นะคะน้องกันเกรานะคะ ก็จะเดินทางไปยังหมู่บ้านตะกลางนะคะ เพราะว่ามี คุณลุงนะคะ เอาไปช่วยเลี้ยงนะคะ ที่นี่ก็อาหารไม่เพียงพอแล้วนะคะ ก็
เดี๋ยวก็กลับมา
เดี๋ยวก็กลับมานะคะไป
ประมาณสิ้นเดือน ประมาณ รอ
ช่วงนี้ก็ช่วยกันหาอาหารค่ะ
เอาไม่ดู ช่วงนี้ก็ช่วยกันหาอาหารนะคะ เพราะว่าหญ้าเกิดไม่ทันน้องนะคะ เดี๋ยวน้องก็กลับมานะคะ ก็เดินทางนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เกือบจะ6 โมงแล้วกว่าจะถึงก็แต่น้องกันเกราก็เดินเร็วนะคะ แต่ถ้ามีโอกาสยังไงก็จะได้ไปถ่ายให้น้องดูนะคะ ถ้าน้องไปอยู่อาศัยนานนะคะ เดี๋ยวไปหาแม่พังน้องใหม่กันต่อนะคะ แม่พังน้องใหม่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ อันนี้ คุณลุงนะคะ แยกไปเลี้ยงที่หมู่บ้านตากลางนะคะ เพราะว่าอาหารไม่เพียงพอนะคะ แม่ๆขาไลฟ์สดก็จะเหลือแค่แม่พังน้องใหม่นะคะ ยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะ ช่วยกันเมตตานะคะ ช่องเล็กๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ ไปหาแม่พังน้องใหม่กันครับ จะมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ที่ลูกสาวยัง ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวติดกันนะคะ ทั้งสองเชือกนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ น้องควานก็พามาเห็นแม่พังน้องใหม่นะคะ นี่เป็นธรรมชาติที่น้องอยู่ทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็จะพาน้องเข้าบ้านไป ไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะ เปิดเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ยังไงก็ขอฝากแม่ๆติดตามด้วยนะคะ โอ้โห ตอนนี้ยืนจ้อง คงจะแปลกใจนะคะ ปกติก็อยู่กับน้องกันเกลาตลอดนะคะ อันนี้พ่อควานนะคะ ก็พาน้องเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ น้องควานก็จะมา พาถ่ายนะคะถ่ายนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่พูดผิดพลาด ถ่ายน้องๆนะคะ น้อง แม่พังน้องใหม่นะคะ มาอยู่อาศัยข้างนอกนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันอากาศก็ร้อนนะคะ อาจจะมีคลิปเล่นน้ำบ้างอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่พังน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ อันนี้น้องก็คงจะเหงานิดหน่อยแล้วนะคะ ปกติก็อยู่ด้วยกันนะคะ สองแม่ลูกนะคะ สองเชือก ค่ะยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นการกล่าวนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ บอกกล่าวนะคะว่าน้องกันเกราก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ กลัวแม่ๆถามหาว่าเอากันเกราหายไปไหนนะคะทำไมเห็นแค่เชือกเดียวนะคะกันเกรายังกลับไปอยู่ที่บ้านตากลางนะคะ น้องใหม่ก็ยังอยู่ที่บ้านตาทิพย์นะคะ ขอฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ